สวัสดีครับ ผม วันนี้จะมาเป็นคำพยาน ให้พระเจ้าที่ผมอธิษฐานกับพระเจ้า ให้ช่วยผม ผมชื่อทองดีภูหน่อยหนาครับ วันผมจะมาพูดเรื่องที่พระเจ้าช่วยผมให้ผมหายจากโควิด ครอบครัวผมติดโควิดทั้งสามคน เริ่มตั้งแต่วันจันทร์คือนกติดก่อน ครับ แล้วก็วันที่แปดก็มาน้ำหอมลูกสาวผม พอเช้าวันที่เก้าผมก็มีอาการก็คือติดด้วยกันอ่ะ สามวันนะครับ ก็เลยทำเรื่อง ไปนอนที่ สนามกีฬา ที่เขาจัดไว้ให้รัฐบาลเขาเตรียมไว้ให้นะครับ ก็ไปนอนอยู่ น่าจะเก้าวันนะครับ ผมนอนอยู่นั่น ผมก็อธิษฐาน กับพระเจ้าให้รักษาโรค เพราะผมก็อาการก็ รู้สึกว่าเหนื่อยๆหายใจติดขัด กับนก ก็อธิษฐาน กับพระเจ้า พออธิษฐานนอนอธิษฐานทุกวันแหละครับคิดถึงพระเจ้าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโรคนี้ โรคที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่แน่ไม่นอนครับว่าบางคนลงปอด เพราะมันก็มีข่าวครับ ฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วยัง ยังหนักอ่ะ ยังมีมันก็มัน มันไม่รู้ว่าชีวิตเราจะผ่านพ้นกับโรคนี้ได้อย่างไร ที่ผมเป็นห่วงคือที่สุดก็คือลูกสาวผมน้ำหอม ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้านอน พักผ่อนอยู่เก้าวัน อธิษฐานกับพระเจ้าให้พระเจ้าช่วย อธิษฐาน เผื่อลูก ก็บอกไอ้นกให้อธิษฐานนกก็ อธิษฐาน ให้พระเจ้าช่วยชีวิตครอบครัวได้ผ่านพ้นไป นะครับ เพราะ ผมก็เป็นห่วงลูกที่สุดอะเพราะลูกยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะเอาเพิ่งขวบแค่เก้าเดือนเก้าเดือนจะสิบเดือนเนี่ยครับ ลูกสาวคนเล็ก ส่วนผมกับนกก็ครบสามครบสามเข็ม แต่ก็ยังกังวลครับผมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเรามันจะจะหายจากโรคนี้ไหมแต่ก็ขอบคุณพระเจ้ามากครับผม ให้หายจากโรคและเราก็ไม่มีอาการย้อนหลัง เพราะโรคนี้น่ากลัวที่สุดก็คือหายก็จริง แต่จะมีอาการตามหลังเรามาก็คือแล้วแต่ใครจะเป็นอะไรยังไงแต่เราไม่รู้ไงว่าเรา เราจะมีอาการอะไรไหมแต่ทุกวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าไม่มีอาการอะไรย้อนหลังลูกสาวน้ำหอมก็ไม่มี ผมก็ไม่มีแต่ช่วงแรกๆอาจจะเหนื่อยแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษาผม ทั้งสามคนครับให้หาย มันเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวอ่ะนอนกลัวพะวงอ่ะคนเรามันถึงเวลาที่ต้องกลัว ก็ต้องนึกถึงสิ่งที่จะช่วยเราได้คือพระเจ้า ผมก็ขอบคุณพระเจ้าผมติดตามพระเจ้ามา ก็นานแล้วฮะ หลายปีแล้ว ก็อธิษฐานกับพระเจ้าตลอดกับชีวิต ไม่ว่าจะเจออะไร ก็ขอบคุณพระเจ้ามากครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อในกลุ่มศูนย์หก หรือใครที่รู้ข่าวว่าผมติดโควิดนะครับผมก็ขอบขอบพระคุณมากครับผม แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยเหลือ ที่รักษาที่ดูแล ครอบครัวผม ให้รอดพ้นโรคร้ายนี้ได้นะครับ เพราะผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะต้องมาติดนะฮะ แต่วันหนึ่งมันก็ต้องติด แต่เราก็มีที่พึ่งก็คือพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามากครับผมก็ไม่มีอะไรสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับผม ขอบคุณพระเจ้าครับ สวัสดีครับ